ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ย ผม สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมเจอโปรนะครับ เนี่ยคนนี้นะครับ ผมกำลังเล่นอยู่กับเพื่อนนะครับ เขาอะวาร์ปมายิงผมนะครับ เขาใช้ซองควงอัดหัวผมเต็มๆเลยนะครับ แล้วมาดูพฤติกรรมของโปรกันนะครับ ไม่โปรจริงๆนะ
อุ้ยยิงหัวแตก
แบบไม่ใช่เพื่อนผมด้วยนะครับ ผมกำลังเล่นอยู่กับเพื่อนดีๆนะครับ เจอโปรเฉยเลยนะครับ เป็นโหมดธรรมดานะ ไม่ใช่โหมด rank โหมด rank แบบทีมครับ เล่นกับเพื่อนกับน้องผม เบาเสียงไปไกลๆหน่อย เขาโปรนะครับ ดูเขาไม่ได้ใช้เคลลี่แต่เขาวิ่งเร็วขนาดนี้ทุกคน ดูเอา ก็ดูเอา
มันก็ใส่ทักษะแกลลี่
มันไม่ได้แบบเหมือนมันใช้เคลลี่เวลแปดครับ โปรนี่เป็นโปรวาร์ปนะ โคตรเกลียดเลยโปรแบบเนี้ย โอ้ มันวาร์ปไปยิงเลย ตอนแรกก็คิดว่าไม่ใช่โปรอะ เฮ้อเฮ้อทำมันโชว์สเต็ป ตอนนี้ก็ เหลืออีกสองคนนะ ที่ใครไม่รู้อีกสองคนนะ โปรตัวนี้เนี่ยวาร์ปมายิงผมเลยนะครับ
เขาวับมาบนหัวผมอะ
เออ ดูมาดูกันว่าสิ่งของที่โปรจะได้รับมันคืออะไร <laughs> ไม่ใช่โดน airdrop อันนี้ทับตายหรอก กูหัวเราะจนฟันหลุดเลยนะ
<laughs> เป็นโปรมานาน ตายเพราะ airdrop
<laughs> ตอนแรกเนี่ยเขาว้ามายิงผมนะ แบบไม่ได้โม้ด้วยนะ ผมเจอโปรจริงๆ ถึงมาอัดเนี่ย
จริง
แบบ ผมเจอโปรอ่ะ
เขายิงเฮียแล้วเขาอยู่
เขาอยู่เลยนะ
เขาอยู่ระยะร้อยเมตร จากนั้นเขาว้ามายิงอยู่บนหัวผมแล้วก็ยิงตายเลย
อืม ดูนะ ชื่อว่าสิบบวกแปดสิบเท่ากับเก้าสิบนะครับ ชื่อเฮียอะไรของมันวะ สิบบวกแปดสิบเท่ากับเก้าสิบ
สงสัยหลอน สงสัยหลอน
หลอนสติหลอนสติ
อ่า ดูเยอะหรือเปล่า
เออ แม่งไอ้นี่แม่งดูบ่อยนะเนี่ย แม่งไอเด็กถุงยางแตก อีอ่ะแม่งเล่นโปร
<laughs> ถูก <laughs>
เนี่ยฝาก จี เอ็ม นะครับ เอสองคนนี้ไม่ใช่นะครับ เขาอาจจะสุ่มทีมมา แต่คนนี้มันคือโปรนะครับ โปรส่วนมากจะเล่นแบบไกลๆนะครับเขาจะไม่ระวังตัว เพราะว่ามันมีโปรไงครับ มันก็เลยไม่ระวังตัว
ตั้งแต่
มันคิดว่าโปรมันโหดอะครับ
ตั้งแต่เขาเล่นมาผมยังไม่เห็นเขาเลื่อนรถเลยครับ มันเป็นไปได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่าน่าน่า
นี่ไง นี่ไง
เขาว้าบอะครับ
มันโปร มันโปรมันโปรทุกคนดูดิ มันโปร
เกินไปครับ
เกินไป
โอ้หนูยังไม่พอ
ดูนะ เดี๋ยวผมจะแอดมันไปเมื่อกี้นี้ผมแอดมันแล้ว แกจะด่า
ดูมันจะต้อนรับไหม
อืม
เดี๋ยวไปถึงเชิญทีมันมาด่ามันยับเลย
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนก็เห็นนะครับ เป็นพยานและให้ จี เอ็ม จัดการด้วย ผมไม่ชอบเลยดีนะที่ผมไม่ได้แรงเอ้ยเล่นหมดแรงอะ
นี่ไง ไอตัวนี้ไง ขอเข้ากลุ่มไปแล้ว มันจะรับไหมทุกคน
เพื่อรอนานอย่างนี้ไม่น่ารับนะ
อืม
เอื้อมันรับด้วย
มึงจะเล่นโปรหาพ่อมึงไงไอเด็กกระโปรงไอ้โง่ เฮ้ยเดี๋ยวเชิญมันไปอีกรอบดิ มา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  เชิญมันอีก
จนกว่ามันจะรับ
อ้าวมันเข้าเกมไปแล้วโอ้เข้าเกมหนีอ่ะทุกคน
ดูสิ
ก็ ก็จบคลิปนี้ไปแล้วนะครับมันเล่นโปรอะครับ เดี๋ยวไว้ให้เจมจัดการแล้วกันเนาะ